สวัสดีค่ะ วันนี้นินจะชวนทุกคนมาทำขนมครกที่มีรสชาติหวานมันหอมกะทิมาพร้อมกับเครื่องแน่นๆ ใครที่ชอบมาลงมือทำด้วยกันนะคะ เริ่มจากตัวขนมครกใช้น้ำตาลทรายแดง สาม ช้อนโต๊ะ ใส่เกลือเล็กน้อย ใส่หัวกะทิ สอง ช้อนโต๊ะ จากนั้นเติมน้ำลงไป ห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็ทำการคนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันจากนั้นใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป แล้วก็ทำการคนให้ตัวแป้งละลายเป็นเนื้อเดียวกับตัวน้ำกะทินะคะ คนจนตัวแป้งเนื้อเนียนแล้วนะคะ เราก็พักทิ้งไว้ เราจะไปทำหน้ากะทิกันต่อเลยค่ะ เทกะทิใส่ลงไปในชามผสมเลยนะคะ วันนี้นินจะใช้กะทิกล่องนะคะ ใช้งานสะดวกแล้วก็ไม่บูดง่ายด้วยค่ะ จากนั้นเติมน้ำตาลทรายลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือเล็กน้อย แล้วก็ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปค่ะ แล้วทำการคนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดี ตัวหน้ากะทิของเราก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการตั้งเตาเลยค่ะ วันนี้นินใช้เป็นเตาทาโกยากินะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ ที่หลุม แล้วก็ใช้กระดาษซับน้ำมันเลยนะคะ ถ้าใครใช้เตาแบบนินนะคะ ใช้ไฟอยู่ที่ระดับกลางพอนะคะ แล้วก็ทำการหยอดแป้งได้เลยค่ะ ปริมาณของตัวแป้งขนมจะอยู่ที่หนึ่งช้อน พอหยอดจนครบแล้วก็นำฝามาปิดนะคะ ปิดทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ จากนั้นหยอดตัวหน้ากะทิต่อได้เลย เตานี้เขาจะมีความแรงของไฟอยู่นะคะ ถ้าเกิดไฟแรงไปก็ปรับลงได้เลยค่ะ พอหยอดหน้ากะทิจนครบแล้วก็ใส่เครื่องได้เลยนะคะ ใครมีเครื่องอะไรก็ใส่ได้เลยนะคะ จะเป็นข้าวโพด ฟักทอง ต้นหอม ใส่ได้หมดเลยค่ะ วันนี้นินทำสองไส้ค่ะ เป็นข้าวโพดกับต้นหอมนะคะ พอใส่จนครบแล้วก็ปิดฝานะคะ ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที ขนมครกของเราก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ เปิดฝามากลิ่นกะทิแบบหอมมากเลยค่ะ ทีนี้เราก็ทำการแคะได้เลยนะคะ เราก็จะทำการแคะขนมนะคะ เอามาประกบกับอีกฝั่งหนึ่งได้เลยค่ะ หรือใครที่ยังไม่ถนัดก็แคะใส่ถาดไว้ก่อนได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ทำแบบนินเนี่ยค่ะ แคะใส่บนตะแกรงก่อนนะคะ แล้วค่อยมาประกบกันอีกทีนึง น่าทานไหมคะ ทำขนมครกทานเองที่บ้านแบบง่ายๆ ก็อร่อยและสนุกเหมือนไปซื้อที่ร้านเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวนินทำการแคะให้หมดก่อนค่ะ พอแคะจนครบแล้วนะคะ เราก็นำมาประกบคู่จัดใส่ถาดให้เหมือนกับที่เราไปซื้อได้เลยนะคะ เท่านี้ก็เสร็จพร้อมทานแล้วค่ะ มาชิมกันเลยค่ะ รสชาติกะทิหอมมันนะคะ